สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะวันนี้กลับมาพบกับโบอีกแล้วค่ะ กับที่นี่ที่เดิมเลยค่ะเต็นท์รถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ และวันนี้นะคะแน่นอนเลยทุกครั้งที่มาเจอกันค่ะ เรามักจะมีนะรถยนต์มือสองคุณภาพดีนะคะ ที่ต้องบอกว่าคุณจะพลาดไม่ได้เลยค่ะคันนี้หากใครกำลังมองหารถยนต์นะคะ SUV ค่ะ ที่ให้ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ และยังได้ในเรื่องของสมรรถนะนะคะในการขับขี่ต้องบอกว่าคันนี้ขับสนุกมากๆค่ะ และที่สำคัญได้ในเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น iStop นะคะ หรือว่า Blind Spot นะคะ แล้วก็รวมไปถึงกับ Cruise Control ค่ะ และที่สำคัญเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่านะเขามานะคะในเรื่องของนะคะออปชันนะคะอะไรต่างๆ มากมายนะเรียกได้ว่าครบทั้งคันเลยค่ะนะแล้ววันนี้ค่ะโบก็เลยพาทุกคนนะคะมาทำความรู้จักกับเจ้าคันนี้เลยค่ะกับ Mazda Cx-5 XDL ค่ะ คันนี้เป็นรถปีผลิต 2017 จดทะเบียนปี 2018 ค่ะ เจ้าตัว CX-5 นะคะเขาเป็นตัว XDL นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,200 ซีซีค่ะ เจ้าคันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นค่ะ และที่สำคัญต้องบอกก่อนเลยเดี๋ยวจะตกใจค่ะ ออปชันเน้นๆแบบนี้ค่ะ ป้ายแดงนะคะ ทุกคนค่ะเขามาในราคานะคะ1,600,000 บาทนั่นเองค่ะ แต่ว่าราคาคันนี้เรายังไม่บอกเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูรอบคันกันก่อน และจะบอกเลยค่ะว่าจะให้ทุกคนเดาเนี่ยว่าออปชันขนาดนี้ควรมาในราคาเท่าไหร่ค่ะ เอาละค่ะสำหรับคันนี้นะออปชันด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์แบบ LED พร้อมกับไฟตัดหมอกแบบนี้ค่ะนะแล้วก็มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้ค่ะ ด้านหน้ากระจังหน้านะของ Mazda ออกแบบมาให้ใหญ่แล้วก็กว้างขึ้นนะคะ ตามสไตล์ SUV แล้วก็ตามสไตล์ตัวถังของรถด้วยคันนี้เป็นสีเทาค่ะ ต้องบอกว่าฝากระโปรงนะหรืออะไรต่างๆเนี่ยเดิมทั้งคันจริง ๆ เลยนะทุกคนค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ทะเบียน 441 นะทุกคนจำเอาไว้เลยค่ะ ที่นี่เราไม่ปิดแผ่นป้ายทะเบียนอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับบริเวณด้านหน้าความพิเศษค่ะในเรื่องของนะคะเขาเรียกว่านะสัญญาณนะคะ หรือว่าเซ็นเซอร์รอบคันเลยค่ะนะเป็นการเตือนรอบคันเลยนะสำหรับเจ้ารถคันนี้บอกเลยค่ะว่าคุ้มมากๆ และสำหรับในส่วนของรถคันนี้นะมากับยางนะคะโอตานินะคันนี้เป็นยางปี 19 ค่ะนะที่มาให้กับขนาดยางนะคะอยู่ที่ 225 นะคะ 55R19 ค่ะล้อแม็กอลอยขนาด 19 นิ้วนะคะคันนี้เป็น SUV นะคะที่ให้คุณนะคะในเรื่องของนะดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อเรียบร้อยแล้วค่ะ และสำหรับบริเวณด้านข้างค่ะกระจกข้างปรับนะคะ แล้วก็พับไฟฟ้าพร้อมกับสัญญาณการเตือนออกนอกเลนนะคะ หรือว่าที่เรียกกันว่า blind spot ตามสไตล์มาด้านะกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบนี้ค่ะ คันนี้สวยมากๆค่ะ ถึงรถจะเป็นสีบรอนซ์เทานะทุกคนค่ะแต่ว่าดูหรูนะคะ ด้วยในเรื่องของการตัดกับชุดแต่งนะสีดำแบบนี้ค่ะ ตามสไตล์มาด้ากันสาดนะคะ ทั้ง 4 บานนะคะยังอยู่สวยๆแบบนี้ยังแน่นอยู่เลยนะกันสาดนะทุกคนค่ะเพราะถ้ารถมันใช้งานหนักอ่ะส่วนใหญ่กันสาดที่ติดไว้แบบนี้จะไปก่อนเลยนะคะซิลิโคนหรือว่ายางเนี่ยก็จะลอกไปตามอายุการใช้งานนั่นเองค่ะ และสำหรับบริเวณด้านข้างนะคะ เป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะ พร้อมกับกุญแจที่เป็น smart keyless เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเจ้าคันนี้สำหรับสภาพสีด้านนอกเนี่ยโบประเมินให้เลยค่ะทุกคนค่ะว่าสียังสวยถึง 90%เลย เพราะฉะนั้นค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของนะบริเวณนะคะด้านหลังรถกันดีกว่านะคะแล้วก็บริเวณด้านในรถกันค่ะ ว่าเขาจะมีอะไรที่น่าสนใจกันอีกบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะนะสำหรับบริเวณด้านหลังค่ะของเจ้า Cx-5 คันนี้ทุกคนสีเดิมสวยมากๆค่ะ และที่สำคัญค่ะ เราจะเห็นเลยในส่วนของเซ็นเซอร์ค่ะ ที่มีให้รอบคันจริงๆค่ะ ทั้งบริเวณด้านหน้าและด้านหลังค่ะสำหรับคันนี้ค่ะก็มากับสัญลักษณ์นะ Cx-5 เนี่ย AWD คันนี้ขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยค่ะ พร้อมกับสัญลักษณ์ค่ะ Skyactiv Technology นะคะแล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลสีแดงๆแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะนะตอนนี้บุ๊กก็พาทุกคนนะเข้ามาอยู่ที่บริเวณห้องผู้โดยสารด้านในของเจ้าตัว Mazda Cx-5 XDL นะคะปี 17.18 คันนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปด้านในทุกคนค่ะดูหรูดูแพงและที่สำคัญนะคะโบอึ้งแล้วก็ทึ่งมากเลยสำหรับออปชันที่เขามีให้นะสำหรับเจ้าตัว CX-5 คันนี้ค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกละป้ายแดง1.6 ล้านค่ะทุกคนค่ะนะสำหรับนะคะบริเวณด้านในนะทุกคนนะคะคันนี้มากับเลขไมล์นะคะ120,000นะคะ9,972 กิโลเมตรรถปี 17 นะจด18 ต้องขอบอกไงก่อนว่าเลขไมล์นะคะมันไม่ใช่ตัววัดทุกอย่างของการซื้อรถมือสองหรอกนะคะ การที่คุณมาเจอรถจริงสภาพแบบนี้เครื่องยนต์แบบนี้ใหม่กริบแบบนี้แต่เลขไมล์ดู120,000เนี่ยมันยิ่งทำให้คุณสบายใจนะคะ ดีกว่าคุณไปเจอรถยนต์ที่แบบว่าโอ้ยสภาพแบบเก่ามากแต่เลขไมล์ไม่กี่หมื่นอันนั้นกอไมล์แน่นอนค่ะเอาละค่ะนะสำหรับด้านในก็มีนะคะออปชันต่างๆให้มากมายเลยค่ะบริเวณแผงควบคุมด้านนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น i-stop นะคะหรือว่าเป็น blind spot นะคะเอาไว้เตือนการออกนอกเลนนะคะเป็นการชนรอบคันเขาเรียกว่าเตือนการชนรอบคันเลยค่ะ และสำหรับพวงมาลัยเนี่ยก็multifunction ครบๆแบบนี้ Cruise Control ก็มีให้แล้ว ถือว่าเป็น SUV รุ่นหนึ่งที่ให้มาครบเลยนะคะทั้ง Cruise Control ทั้งระบบอะไรต่างๆ มีเพียบเลยนะคะ และสำหรับนะบริเวณนะคอนโซลด้านกลางตรงนี้ค่ะ ทุกคนตามสไตล์มาด้าเลยนะคะ ก็มีในส่วนของสัญญาณเตือนนะคะ รอบคันเลยนะคะ มีกล้องมองหลังนะคะ มีการเขาเรียกว่ามีการเช็คระบบอะไรต่างๆ ในรถได้นะจาก ศูนย์ควบคุม command center ตรงนี้เลยค่ะสำหรับแอร์เนี่ยก็เป็นแอร์ Duo แยกซ้ายขวาอิสระเรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้ถือว่าครบครันมากเกียร์อัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีในส่วนของโหมด manual ให้ด้วยกับเครื่องยนต์นะคะ 2,200 ซีซีค่ะ และสำหรับเบาะด้านในค่ะเนี่ยก็ถูกออกแบบมาให้นั่งสบายนะทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งบริเวณด้านข้างเลยเบาะเนี่ยไฟฟ้าปรับคู่หน้านะล็อกตำแหน่งได้ 2 คนเลยนะคะทุกคนค่ะ และที่สำคัญเนี่ยต้องบอกว่าเบาะเนี่ยอันนี้บัวชอบมากเลยนะคะเพราะว่าเขาออกแบบมาแบบเป็นเบาะที่แบบเป็นรูระบายมันอาจจะไม่ได้ดูสวยไม่ได้ดูเรียบแบบนั้น แต่ทุกคนรู้ไหมว่าเนี่ยคือข้อดีนะคะเพราะว่าปกติเนี่ยรถเนี่ยอย่างเจ้าคันนี้มันจะเป็นหนังเกือบทั้งคันเลยคือเขาบุหนังเกือบทั้งคันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเอาไปจอดตากแดดเอาไว้นานๆนะคะทุกคนคะเวลา ด้านนอกมันร้อนและด้านในมันยิ่งร้อนกว่าแล้วเราไม่ได้เปิดกระจกไม่ได้แง้มกระจกไว้ด้วยลมมันไม่ได้เข้ามาเนี่ยบางทีเบาะหนังเนี่ยมันจะทำให้หนังมันกรอบซีดแล้วก็เสียไวกว่าปกติ เพราะฉะนั้นการที่เขาออกแบบเบาะมานะคะแบบมีรูระบายแบบนี้ค่ะจะทำให้เบาะของคุณเนี่ยนะคะคงทนแล้วก็สามารถใช้ได้อีกนานด้วยค่ะเอาละค่ะคราวนี้เดี๋ยวโบจะพาทุกคนนะคะไปดูที่นะคะบริเวณห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่าค่ะว่าเจ้า CX-5 XDL คันนี้จะกว้างขวางขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้บุ๊กก็พาทุกคนนะคะเข้ามาอยู่ที่บริเวณห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะของเจ้าตัว Mazda Cx-5 XDL ปี 17.18 คันนี้ค่ะ ด้านหลังเนี่ยนะต้องบอกว่าเป็น SUV หนึ่งรุ่นเลยที่มันให้อารมณ์เหมือนโบขึ้นไปอยู่ในรถ PPV เหมือนแบบพวก Fortuner อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวก Mu X อะไรอย่างเงี้ยเลย เพราะว่ามันให้ในเรื่องของความนั่งสบายแบบเบาะเนี่ยมันไม่ได้เตี้ยจนเกินไปนะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนสูงหรือเป็นคนขายาวโบมองว่านั่งคันนี้สบายเลยนะคะ แล้วก็สำหรับด้านหลังนะก็อย่างที่บอกไปนะออกแบบเบาะมาในส่วนของเบาะที่มีรูระบายให้เรียบร้อยแล้วค่ะคันนี้ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ครบครันมากๆนะและที่สำคัญเนี่ยไมล์129,000ทุกคนแต่สภาพใหม่แบบนี้ค่ะเบาะเนี่ยแทบไม่มีรอยแตกลายงานเลยได้ด้วยตะเข็บอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ก็ยังอยู่ครบเลยค่ะสำหรับคนนี้เอาละค่ะเดี๋ยวว่าฝากไว้เป็นอีกทริคหนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับใครที่นะกังวลนะคะในเรื่องของการจดทะเบียนรถนะคะกับปีคศรถ หลายคนมักจะไม่เข้าใจเลยค่ะ โดยเฉพาะนะคะน้องๆที่เพิ่งขับรถเป็นหรือว่าผู้หญิงคนไหนนะคะหรือสาวๆแบบโบเนี่ยนะที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องรถทุกคนจะงงมากเลย 17.18 คืออะไร เห็นทุกคลิปเห็นทุกเต็นท์แล้วมันดูยังไง สรุปเวลาซื้อรถขายรถเขาขายกันยังไง บางคนบอกว่าเอ๊ะเนี่ยไหนหน้าเว็บลงว่า 18ไงทำไมสุดท้ายเป็น 17 เวลาไปขายได้ปี 17 ค่ะ ทุกคนไม่ต้องเถียงกันวันนี้ค่ะโบจะพาทุกคนนะคะมาดูทริคง่ายๆเลยนะสำหรับการนะสังเกตวิธีการจดทะเบียนเนาะสำหรับรถทุกคันเลยทุกคนซูมมาตรงนี้เลยทุกคนซูมมาตรงนี้ได้เลยค่ะนะ belt ของรถทุกคันนะมักจะมีในส่วนของสัญลักษณ์นะบอกเสมอค่ะทุกคนค่ะสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะคะมีทุกรุ่นมีทุกคันมีทั้งสองข้างทุกคนเห็นไหมคะMFD นะคะ in นะคะแปลว่าในปี 2017 ค่ะ คือพศที่ผลิตรถยนต์ค่ะ ไม่ว่ารถจะจดทะเบียนปีไหนก็ตามนะคะ แต่ว่า belt เนี่ยนะคะมันจะมากับโรงงานนะคะ Honda มากับโรงงาน Mazda เท่านั้นนะคะทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ยี่ห้อ Honda นะคะ Toyota Mazda Suzuki Isuzu ทุกอย่างจะต้องมีบอกหมดเลยค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวว่าพาทุกคนนะคะไปดูที่นะห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันนะคะ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของห้องเครื่องกันดีกว่าว่าเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้โบก็พาทุกคนนะมาดูที่บริเวณห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายของเจ้าตัว Mazda Cx-5 XDL คันนี้ค่ะนะทุกคนค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าอันนี้คืออะไรนะหลายคนจะสงสัย จริงๆ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นระบบความปลอดภัยอย่างหนึ่งนะทุกคนนะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยเอาไว้แบบสมมติว่าเวลาเราไปไหนเนี่ยแล้วเราแบบเราต้องจอดรถทิ้งไว้นะคะเคยเห็นข่าวไหมการโจรกรรมอะไรมากมายเลยเพียงเพราะว่าเขาเห็นว่าในรถของคุณเนี่ยมีอะไรอยู่ในรถบ้างมีทรัพย์สินอะไรอยู่ในรถบ้างก็ทุบกระจกเลย อันนี้ค่ะนะคือตัวช่วยที่ดีเลยนะสำหรับใครที่แบบว่าต้องไปสายแคมป์หรือแบบต้องจอดรถทิ้งไว้แล้วก็ไปต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ อันนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ และสำหรับบริเวณด้านหลังเองเดี๋ยวเปิดให้ดูกันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับซุ้มล้อยางอะไหล่ก็ยังอยู่ครบหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญยางอะไหล่ก็ยังอยู่ครบนะคะแม่แรงอุปกรณ์ต่างๆนะยาแนวเดิมโรงงานอยู่ครบเลยค่ะสำหรับเจ้าตัว CX-5 คันนี้สวยมาก และอีกหนึ่งความพิเศษนะคะคันนี้เนี่ยเบาะหลังเขาสามารถพับ 60-40 ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่า คิดว่าเราจะเก็บของนะทุกคนสามารถเก็บของได้เลยนะคะแบบนี้เลยนะคะพับเรียบได้แบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะทั้งสองข้างเลยนะอเนกประสงค์มากสายแคมป์ต้องห้ามพลาดเลยนะสำหรับเจ้าตัว CX-5 คันนี้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยววอจะพาทุกคนนะไปดูที่บริเวณห้องเครื่องกันดีกว่านะพร้อมกับนะโปรโมชั่นดีๆนะสำหรับ CX-5 คันนี้ค่ะว่ามันดียังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้พวกก็พาทุกคนนะมาอยู่ในเรื่องของห้องเครื่อง แล้วก็พร้อมกับสังเกตในเรื่องของจุดที่จะดูว่ารถคันนี้ มันชนหนักมาหรือเปล่าก็แล้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็นใจความสำคัญเลยก็ว่าได้นะสำหรับใครที่จะมองหารถมือสองสักหนึ่งคันค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะเหมือนเดิมเลยนะคะจุดสังเกตแรกเลย เป็นในเรื่องของน็อตฝากระโปรงค่ะทุกคนค่ะนะน็อตฝากระโปรงสองข้างนะคะ ก็ต้องบอกว่านะคะยังอยู่สวยๆแบบนี้เลยแล้วก็ที่สำคัญค่ะนะคันนี้เนี่ยนะคะ บริเวณ mark เดิม mark แต้มโรงงานนะคะบริเวณตัวข้างนะตัวถังด้านข้างยังอยู่เม็ดอาร์คยังอยู่ครบค่ะทุกคนค่ะนะสัญลักษณ์โลโก้มาด้าบริเวณคันหน้าตรงนี้ก็ยังอยู่ครบด้านน็อตเดิมแบบนี้ค่ะและที่สำคัญหากใครกำลังกังวลปัญหาน้ำดันค่ะคันนี้เนี่ยบสตาร์ทรถทิ้งไว้นะอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะตอนในขณะที่ถ่ายอยู่ เราก็ยังสตาร์ทรถทิ้งไว้อยู่เครื่องยนต์เนี่ยนะทำงานแบบเต็มที่แล้วร้อนแล้วด้วยนะตอนนี้ถ้าทุกคนสังเกตจากหม้อพักน้ำทุกคนก็จะเห็นว่าหม้อพักน้ำอยู่ในระดับปกตินะคะ ไม่มีระอุไม่มีระเบิดเลยนะในขณะที่เครื่องยนต์ทำงานแบบปกติแล้วยังร้อนอยู่แบบนี้ค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณกังวลในเรื่องของปัญหาน้ำดันแล้วก็วันนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกันด้วยค่ะ และถ้าหากใครที่กำลังกังวลนะคะปัญหาน้ำดันแนวของเจ้าตัว Mazda Cx-5 XDL ก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะนะเป็น trick เล็กๆคร่าวๆค่ะ เจ้าตัว Mazda Cx-5 XDL ที่เคยมีปัญหาในเรื่องของการถูกเรียกไปเปลี่ยนเครื่องปัญหาน้ำดันเนี่ยเป็นตัวที่นะคะผลิตรุ่นแรกนะคะหรือว่าจะเป็นโฉมตั้งแต่ปีสัก 14-15 นะช่วงนั้นเนี่ยจะเจอปัญหาเยอะอันนั้นปฏิเสธไม่ได้อันนั้นโบเข้าใจค่ะเพราะว่าเขาเป็นรุ่นทดลองตัวแรกเลยค่ะที่ผลิตเครื่องยนต์ดีเซลมาแต่เจ้าคันนี้เครื่องยนต์ 2,200 ซีซีและเป็นคันที่ผลิตปี 2017 นะคะอย่างที่โบให้ดูในเรื่องของ belt ด้านหลังไปแล้วค่ะว่าตัวรถคันนี้นะผลิตปี 17 ค่ะจดทะเบียนปี 18 เพราะฉะนั้นรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่หมดปัญหาเรื่องน้ำดันเลยแต่ถ้าคุณยังไม่มั่นใจค่ะวันนี้โบมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะวันนี้ใครอยากเป็นเจ้าของ Mazda Cx-5 XDL 2017 คันนี้ค่ะโปรโมชั่นต่อที่ 1 เลยนะคะตามกฎหมายใหม่บ้านเราค่ะนะคะเด็กอายุต่ำกว่า 6 ปีนะคะจะต้องนะคะติดคาร์ซีทนะไปกับผู้ปกครองทุกที่ไม่งั้นนะมีโทษนะสูงสุดถึงจำคุกกันเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราค่ะห่วงใยลูกค้าทุกท่านตลอดการเดินทางค่ะรับรถภายในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้แถมฟรีไปเลยค่ะคาร์ซีท1ตัวค่ะและคาร์ซีทที่เราแถมให้คุณนะต้องบอกว่าเป็นคาร์ซีทที่สามารถตั้งได้ทั้งบริเวณด้านหน้านะคะที่นั่งด้านข้างคนขับนะคะและบริเวณด้านหลังเลยค่ะเรียกได้ว่าจะนั่งหน้านั่งหลังสามารถพาลูกหลานคุณไปได้ทุกที่เลยค่ะและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นต่อที่ 2 ค่ะสำหรับใครนะที่รับรถภายใน 31 พฤษภาคมนี้เช่นเดียวกันค่ะวันนี้เราแถมฟรีเลยประกันเครื่องเกียร์นะ200 กว่ารายการเครื่องยนต์นะคะระบบเกียร์และระบบเบรกนะทั้งหมด 200 กว่ารายการสูงสุด 70,000 กิโลที่ศูนย์บริการมาสด้าทั่วประเทศค่ะหากใครกำลังกังวลปัญหาน้ำดันปัญหานี้หมดไปได้เลยค่ะและต่อที่ 3 ค่ะสำหรับลูกค้าที่รับรถภายใน 31 พฤษภาคมนี้อีกเช่นเดียวกันค่ะ เราแถมฟรีให้คุณกลับบ้านไปเลยค่ะสำหรับบัตรเติมน้ำมันนะสูงสุดได้ถึง 3 เดือนกันเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ค่ะจะอยู่กับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ เพียงแค่คุณกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้นะแชร์ไปที่หน้า Facebook ของคุณ ให้ทีมงานราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะเข้าไปแชร์ได้ค่ะรับรองเลยค่ะว่าเรามีโปรโมชั่นและบริการหลังการขายค่ะและที่จะดูแลคุณนะตลอดการใช้งานเลยค่ะเอาละค่ะสำหรับโบนะคะและเจ้า Mazda Cx-5 คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ